ฟังเสียงนี้หลับดีแน่นอนค่ะ ทุกคนคะวันนี้เรามีเสียงที่จะทำให้หลับสบายมาฝากกันค่ะ ซึ่งหลายคนลองใช้ดูแล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะ เพราะว่ามีงานวิจัยออกมาว่าเสียงความถี่ต่ำเนี่ยมีผลต่อการหลับนอนของเราจริงๆค่ะ นั่นก็คือเสียงเงียบค่ะ แบบไม่มีเสียงรบกวนใดๆเลยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยนอนหลับง่ายที่สุด แต่ถ้าใครนะคะไม่สามารถหลีกเลี่ยงเสียงแวดล้อมที่มีเสียงดังรบกวนตลอดเวลาได้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดังจากรถแตรหรือว่าหมาหอนนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ใกล้สถานบันเทิง หรือว่าอยู่ใกล้กับคนที่นอนกรนจริงๆเนี่ยถ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงกับสถานการณ์หรือว่าสิ่งแวดล้อมแบบนี้ได้ ลองเปิดดนตรีที่เป็นเสียงจากธรรมชาติ เช่นฝนตกน้ำไหล มีการศึกษาออกมาเลยนะคะว่าคลื่นความถี่ที่อยู่ในระดับ สี่พัน เฮิรตซ์ขึ้นไป มีผลทำให้สมองมีแนวโน้มนะคะ จะสร้างคลื่นอัลฟา เสียงเหล่านี้นะคะ จะทำให้ผ่อนคลายจิตใจสงบก่อนนอนได้ค่ะ นอกจากเสียงจะมีผลต่อการนอนแล้วนะคะ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่มีผลต่อการนอนของเรามากๆ นั่นก็คือฮอร์โมนเพศที่เป็นสารตั้งต้นช่วยผลิตสารการนอนขึ้นได้เองตามธรรมชาติ ถ้าฮอร์โมนดีร่างกายสร้างสารการนอนได้ดีก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเพลงกล่อมนอน ก็จะทำให้เพื่อนๆไม่มีปัญหาการนอนหลับเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีทำให้นอนหลับง่ายมากขึ้นนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ที่ใต้โพสต์ได้เลย แต่ถ้าใครอยากปรึกษาปัญหาการนอนไม่หลับก็สามารถทักไลน์ที่หน้าโปรไฟล์มาถามกันได้เลยค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องดีโตเต้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ